It's upon them program.
โอ้ยขี้โกงดิ
โอ้ย ด่านนี้เยอะครับ โอ้โห แม่งบินฟันเลย
อืมแม่งฟัน
โอ้โหบินมาหากูเลย อีแม่งเทพสัตว์ อ้าวโอ้โหมาแล้ว วิ่งมาจับแล้วด่านนี้ เฮ้ยลอยหลังลอยหลัง เฮ้ยทีนึงเว้ยโอ้โห
โอ้มึงดู มึงดู
โอ้โห
โอ้ยบินบินเข้าพันเลย
เบียร์
ไอ้เทพ
เทพเกิน
มึงโคตรเทพเลย ไอ้มึงมึงเข้าหลังว่ะฟังอ่ะ
ชายาชายาชายาบินเหรอ ยศหน่อยทำได้เฮีย
เฮ้ย โอ้ยสามเพลงบอกเงียบอ่ะ แม่ที่ไม่ตายพี่เมื่อกี้
ฮือ ชัดเลยครับ อือไปครับ เฮ้ยมาแล้ว
เอ้ยโฟอยู่หรอทำไมกูฟัน
เฮ้ย เฮ้ยกดผิดอืมอืมอืมโปรอะ โปรแม่งเล่นกลางอะเล่นโปรไม่เป็นนะเนี่ย
เป็นกูเล่นโปรไม่ได้แบกโปรพวกเนี้ย
กูว่าเล่นโปรเนี่ยอิ่มอะ เออเอาดิ เอาดิสัตว์เอาดิสัตว์
เดี๋ยวมันล้อมโปรคืนไม่ใช่
โอ้โห
มึงที่มีมึงที่มีเอ็มเอ็มเอ็มเจ็ดเอ็มเจ็ดกูเอ็มเจ็ดบวกแปดเลย
<laughs>
เอ็มเจ็ดบวกแปด ไอ้สัตว์ไม่โคตรกาก
โปรแม่งเยอะไอสัตว์เดี๋ยวแจ้งแม่งเลย
อืมขยันน้องโปร
ปีใหม่แม่งแจกโปรฟรีป่าวะ
กูว่า แม่งโรคจิตว่ะ
โอ้โหเป็นแฮตทริกทางด้านของเย็ด
ใน ในในในโอ้
เย็ดกด
โหดูบัตร
<laughs>
ในกรณีที่ในในในกรณีปีใหม่ครับเราแจ้งเราแจกโปรฟรีครับสามวันครับโอ้โห
โอ้กระตุกกระตุกอ่า เออ มีดร้อยเมตร
เรือเลย
เฮ้ยล่อมันเลย
แม่งไอ้ดิบโอ้ยยิงกดตีที่หนึ่ง
<laughs> โยกหลบเหรอมึงโยกหลบเหรอ
ไม่ ไม่ไม่มีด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 ใช่ไงตัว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 เป็นอาวุธอะบอกมีดฟันไง
เฮ้ยขี้ขวา
อ๋อคลิกซ้ายฟันปกติ
เฮ้ย บักทำไมอ่ะบักทำไม
ทำไมล่ะ
<laughs> เฮ้ยแม่งโดดบักกันได้ด้วย
เพื่ออะไร
มันขึ้นได้ไงวะ
เพื่ออะไรเพื่อเพื่ออะไรเพื่อเพื่ออะไรครับเพื่ออะไร
มันขึ้นทางไหนวะไอ้เหี้ยตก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  อือหือ ให้กูดูแม่งเนี่ย
ต้องมี เออมันมันต้องมีใครอยู่ด้วยน้องไม่ใช่ใครจะโดดกระโดดได้ โอ้ยฉันมันโตด้วยอือหือมันชัดคอน่ะ
ไม่ทุกคนเลยเหี้ย
อืม
เกินไปเปล่าวะ เล่นมีดแม่งเวลาถ่ายผมไม่ไม่มีกระตุกอ่ะ เออเออเอาดิกูนั่งกูนั่งจิ้มอ่ะไอ้เหี้ยสเต็ปเกมอื่น
มันโตมันบัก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 คำเหี้ยเลย
มึงบักทำไมกูหล่อยแม่งเลย โอ้ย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 
โอ้ยสัตว์ไม่เห็นพันอย่างเร็วไอ้สัตว์สองทีกูตาย อืมเอ็มเจ็ดบวกแปดเลย
เออ
เอาโมคิคูไม่สู้อ่ะเออ
อโมคุคิ
เอาโมคิคิคู เอาโมคิไม่สู้อ่ะ
โอ้โห
เอ็มเอ็มเจ็ดบวกแปด
แม่งฟันทีเดียวตายสัตว์ บวกเยอะนะมึงเนี่ย
เอ็มเจ็ดบวกแปด
โอ้โหฟังจากเสียง ชายาลั่นเลยชายาลั่น เอ็มเจ็ดบวกไป
ยาฟันเร็วเลย ยาฟันเร็วเลย
เออ ยศกากากเท่านั้นที่จะทำได้ไหม
มึงงงมึงงงเปล่า
เฮ้ย โอ้อะไรอะโปโปทำอะไร โปไม่ได้แดกกูหรอกครับ
ไม่เกิดเลยกู มึงเป็นตัวละครเนี่ยตัวละครกันทั้งทีมอ่ะ ทีมเราอ่ะ
เฮ้ยไม่โดน ลงมาดิเฮีย ใจหรือเปล่าใจใจหน่อย
อืม
อ๋อกูรู้แล้วแม่งขึ้นตรงไหนกัน
อ๋อ เกิดตรงไหน
เออเอาดิ เอาดิไอ้แซดเออ กูก็มี เอ็ม เจ็ดบวกแปดอะ โอ้ อือหืออือหือ
ขึ้นที่อะไรวะ
อือหืออือหือ ขึ้นเพื่ออะไรวะ
อะไรวะ
มันไปไหนได้วะ เกินไปนะเกินไปนะเกินไปนะ
โอ้ยเฮียเทพอะชื่ออะไรวะ เอ็มเทพเทพ
โอ้ลงมาแบบพระเอกนี่นี่ นี่อ่ะเนี่ยนี่อ่ะเนี่ยไม่โดน
อ๋อไม่ที่สุดท้ายเจอกู
โอ้ยโอ้ยโอ้ย เอาดิ แล้วมึงขึ้นไปได้ไงวะ มึงขึ้นไปทำไมวะ ขึ้นไปทำไม โอ้ เย็นไว้เฮ้ย อืม อืมอืมอืม อืมอืมตาย เฮ้ยนี่โปรแล้วเนี่ยนี่ขนาดมึงโปรนะเนี่ย
อะไรสิเพื่อน
<laughs> มึงจะว่าทีมตัวเองโปรอะ ไม่ดีอะ
ใคร
ไอ้เหี้ยนั่นอะ
อืมแต่มันทีมมึงไม่สัตว์ไม่ใช่ทีมกู
มึงจะร้องทำไมเนี่ยโอ้ทีมกูเนี่ยต้องเออ
กู กูเป็นคนพูด ไอ้สัตว์มึงมึงก็ยิงดีเดี๋ยวมึงจะชนะไม่โปร นี่แปดที่แปดห้าสิบหรือโปรหรือเปล่า
เออขึ้น
กูเตะแม่งหมดเลยนะ
โอ้โอ้ shit shit กูต่อสามตัวเนอะ
โอ้ยสัตว์แม่งเอ้ย
โอ้โห ก็อยากได้เลย อยากเปิดไม่ด่าเหลือเกิน
อืมดึงเข้าไปเลยนะขอไลน์กูดูแม่ไอ้สัตว์
เออ
ดึงทีแม่งด่าเลยนะ
ลงมาทำไมเนี่ยแพนด้า หน้ากากแพนด้าเอ้ยไม่โดนเฮ้ยไม่โดนได้ไงวะ มีดนี้แม่งเกรียนว่ะกูว่านะ เกียนเกียนเกียนก็ไม่สู้ไอ้นั่นอะ
ไป
เอ็ม เจ็ดบวกแปด
จุดหกแปด แต่มันถ้าถ้ามันยิงทะลุได้ถ้าถ้ามีมึงยิงทะลุได้แม่งโคตรเท่อะ
แรงที่ เฮ้ยเฮ้ยกูขึ้นได้แล้วกูไปแล้วกูมีที่โกงแล้วไอ้เหี้ยเอาตก
ยังไม่ได้นานกูให้เงี้ยเลยเหรอ
อ๋อ โอ้ โอ้ เก็บหมดครับเก็บหมดเก็บหมด
ไม่มาแม่งโหดว่ะ
นายมาริชัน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  เฮ้ยกูขอนายมาริชันเถอะไอ้เหี้ยนี่แพนด้าเนี่ย โอ้ แอนิเมชัน มันขึ้นไปได้อะไรวะ โอ้ หืม หลัวได้ใจ
ผมจะบวกแปดเลย ยอมกูแม่งไม่ได้คิวเลย
โอ้ ดีโปรแม่งโง่ อุ้ยเราทำสอง อุ้ยสามเพชร
เผ็ด สามเผ็ดมาเว้ย ก็บอกว่า
ไม่โปรไม่โปร
ก็โอ้โหมินแน่แล้วอะมึงเชื่อบ้างตาหน้ากูเตะแม่งหมดเลย ไอ้สามแง่อะสามแง่ทองมาดิ
เพื่อ อืมโดดจิ้ม เฮ้ย เฮ้ยกูขึ้นด้วยเฮ้ย เฮ้ยเพื่อนโจรเพื่อนโจร อ้าว ไม่ตายวะ กูอยากรู้มันขึ้นไปมันจะไปต่อยอดตรงไหนวะ
กูเคยเห็นด่านด่านงูข้างนี้กูเคยคนทำได้เลย ปีนที่มึงบอกเขา
เออ
หัวหัวมันจะไปติดข้างบน
โอ้ซานตี้กู มึง
โอ้กูยอมสุด
headshot
กูยอมกูยอมสุดเลยแม่งก็ เนี่ย
<laughs> อ้ายอ้ายอย่า
เออ
โอ้โห โปรมึงเยอะมากเลย ใครจะเล่นวางบอมกันมาห้าสี่สิบแปดสิบเก้า
โอ้กูยอมสูเอา มาหาสามให้กระโปงไม้
โปรเหรอ
เออเลือดร้อยกูซ้อเข้าหลังกูเลยมึงแช่กูชิวเลยสัส
เออ มึง มึงหัวอะไร
มึงเอาไม้สามเพชรได้ไหม อ่ะกูบอกแล้วโปร
โอ้ยไม่โดน
เอาไว้สามเพชรนะ
โปรแม่งหมดเลยอ่ะ
เออ มาแจ้งไป
กูถ่ายคลิปอยู่เนี่ยกูถ่ายคลิปอยู่สิบห้าทีแล้วเนี่ย
สนใจสามเพชรนี่ อ๋อหาที่หาที่อีแบบมันมึงดู แม่งไม่ไม่ไม่ขึ้นแม่งบินเลยโอ้โห
<laughs>
สัตว์เอ้ย โอ้กูยอมซะ
อืมอืมอืมเป็นที่อะไรนะ
เอ็มเอ็มเจ็ดบวกแปดเออ
ยังไม่หมดอีก มึงมีแต่มีดรัวไม่มีโปรมองเหรอไอสัตว์ สามแง่งทอนี่ก็โปรไอสัตว์ที่หนึ่งแม่งก็โปร
สามเพชรมันก็โปร อันนี้มึงอ่านเดี๋ยวมึงได้ได้ยินเสียงกูไหม
ได้ยินเด้
เดี๋ยวไม่เสียงมึง
ได้ยินทั้งคู่ นี่มึงบินเลย
กูบอกแล้วแม่งไม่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 ต้องขึ้นไม่ต้องขึ้นเรือไม่บินเลยไอ้สามเพชรอะ
โอ้ดีเฮีย
โอ้ยสวยเอ็มเจ็ด มึงซื้อร้านไหนพากูซื้อหน่อย
เอ็มเจ็ดบวกแปดไอ้สัส
มึงซื้อร้านไหนวะอืมใส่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 ยาใส่ใส่ยาฟันเร็วอะ
โอ้ ไอ้เหี้ยนั่นก็ใช้ยากระโดดไอ้สัส
ฟันเร็วมัน ใส่ใส่ยาใส่ยาฟันเร็วบวกร้อยอะโอ้มึงไม่สูงไอ้ โอ้
กูกูกูไปทางนี้ละกูไปทางนี้ละกู
สามเพชรมึง
เย็นแล้วกูสบายแล้วใครฆ่า
แม่งปูแล้วปูทั้งทีมปูทั้งทีมสัสกูยอมสัวมึงชนะสร้าง
โอ้ย
โอ้ อ้าว โอ้ยแม่งแม่งบินเลยสัตว์ไม่คิดคอจังวะ
อืม มึงมึงมึงสามเพชรนะมึงได้ กูว่าแม่งแจกโปรฟรีว่ะ
ไปหาวะ
เอางั้นอ่ะกูมีเว็บ เฮ้ยเราเราไม่ใช้โปรเว้ย
มึงไม่มีโปรมึงอย่างหมาแน่ไอ้สัตว์
อุ้ยเยอะเยอะโอ้โชคดีเว้ย้
โอ
โชคดีโอ้
โอ
ย
้ ใครโปรบ้างตาหน้าเตะไปนะ
เตะมึงทุกเกือบทุกคนน่ะที่หนึ่งที่สองที่สามอ่ะโปรหมด อ้าวอ้าวอ้าวเพชร
เออ ที่สี่ที่สี่ที่สี่โปรวะที่สี่
เพชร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 แม่งเด้งเว้ย สามเพชร
เพจแม่งเด้งเป็นไงแล้วมึงตัดโอ้โปรหลุดโปรหลุดโปรหลุด
เออ โปรมากโปรโปรมากโปรมากโปรมาก ทางตรงเออ
ขนาดเว้ยเดี๋ยวไอ้เยสกับอันนี้เตะแม่ง